ามอยากรู้ว่าทำไมพ่อแม่ถึงรักลูกไม่เท่ากัน
ปัญหามันไม่ใช่พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน ปัญหาคือเราต้องการความรักมากกว่าคนอื่นเขา เราต้องการ คือคนเป็นพ่อเป็นแม่คนหรือแม้แต่เรา มันไม่มีใครรักทุกคนเท่ากัน ลองถามตัวเองถ้าเรามีลูกสองคนเรารักลูกสองคนเท่ากันไหม ไม่มีทางมันจะมีลูกคนโปรดเสมอ มันอยู่ที่เขาทำดีหรือไม่ดีกับเรา หรือบางคนเนี่ยเป็นห่วงมาก ลูกยิ่งเลวทรามต่ำช้าเท่าไหร่ยิ่งรักมันมากเท่านั้นเพราะอะไรเป็นห่วงมันไง มันมีห่วงคล้องคออยู่ไง บางคนเอาตัวรอดแล้วแต่รักไหมรักแต่อาจจะไม่ได้ใส่ใจมากไงเพราะอะไรมันไม่น่าเป็นห่วง แต่คนเป็นลูกมันเห็นในใจแม่มันไหมเห็นในใจพ่อมันไหมมันไม่เห็นว่าเขาคิดอะไร มันเห็นแค่ละการกระทำภายนอก บางทีเนี่ยเรายืนได้ด้วยตัวเองสมมติเราเป็นลูกคนโตกับมีน้องคนเล็กเราเนี่ยยืนด้วยตัวเองประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยคำถามคือพ่อแม่ต้องใส่ใจเราไหมมันไม่จำเป็นแต่ลูกอีกคนนึงทำอะไรไม่เป็นโลเป็นพายเลยพ่อแม่จะใส่ใจคนนี้มากกว่าสุดท้ายแล้วเราก็จะกลับมาที่อะไรทำไมพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากันมันจะเท่าได้ยังไงในเมื่อบริบทของแต่ละคนมันต่างกัน อาจารย์ถามว่าถ้าลูกเราเกิดมาพิการคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่งสมบูรณ์แบบเราจะให้ความสำคัญกับใครมากกว่ากัน ต้องคนพิการเพราะอะไรมันดูแลตัวเองไม่ได้ไง แล้วมันจะบอกว่ารักเท่ากันได้ยังไงมันไม่มีใครรักเท่ากันแต่การให้แต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะเท่ากันตามบริบทของเหตุปัจจัย ดังนั้นเราอย่าไปสนใจที่เขารักมากไม่มากเท่ากันหรือไม่เท่ากันสิ่งที่เราควรกลับมาสนใจคือตัวเราเองอะรู้จักพอประมาณในการได้รับความรักนั้นไหม อาจารย์จะบอกให้ต่อให้พ่อแม่เนี่ยหันกลับมาใส่ใจเราอย่างมากขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าเราโลภอยากได้ความรักจากพ่อแม่เพียงคนเดียวมันจะไม่มีคำว่าเท่ากันไม่มีเพราะถ้าเขามาใส่ใจเรามากเกินไป ไอ้น้องก็จะอิจฉาเราถ้าใส่ใจแบบพอดีพอดีเราก็จะรู้สึกว่าเรายังได้น้อยเกินไปอยู่ดังนั้นคำว่าความรักเนี่ยหรือความต้องการจากคนอื่นเนี่ยไม่มีคำว่าพอ วิธีการคำว่าพอดีที่สุดคืออะไรพอที่ตัวเอง จบที่ตัวเองด้วยการอะไรพอประมาณในการอยากได้ความรักของพ่อและแม่สร้างเหตุปัจจัยในคำที่รู้จักคำว่าพอในใจตัวเองสร้างความสุขโดยที่พ่อแม่ให้ความรักเราเท่าไหนเราเอาแค่นั้นเพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปถามหาว่าทำไมไม่เท่ากัน เรายังรัก คนแต่ละคนไม่เท่ากันเลยความสำคัญในการที่เราคบเพื่อนแต่ละคนเราไปถามตัวเองสิเรายังเลือกเพื่อนสนิทไม่สนิทเลยเอาอะไรมาเท่ากันนิ้วมือเราแต่ละนิ้วเนี่ยเท่ากันไหมก็ไม่เท่ากัน เท้าแต่ละข้างของเราเท่ากันไหมไม่เท่ากันผมแต่ละเส้นของเราเท่ากันไหมไม่เท่ากันในโลกนี้ไม่มีอะไรแม้แต่อย่างเดียวที่เท่ากันเลยมันจะมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัยเสมอ ดังนั้นเราอย่าไปแสวงหาจากใครว่าต้องให้เรามากแต่เราจงแสวงหาใจเราว่าเราสามารถให้เขาได้มากขนาดไหนตัวนี้ดีที่สุดอย่าไปเรียกร้องจากใครให้เขาเอาให้เราจงเรียกร้องจากเราเอาให้คนอื่นได้บ้าง อย่าให้แต่ให้คนอื่นเอาให้เราเราต้องรู้จักแบ่งปัน พระเจ้าจึงสอนว่าให้เราเริ่มต้นในการยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก่อนเมื่อประโยชน์นั้นเกิดขึ้นแก่ตนเองได้แล้วประโยชน์เนี่ยต่อไปจึงยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นได้เราอยากให้คนอื่นเนี่ยแบ่งปันความรักให้เราแล้วเราทุกวันนี้แบ่งปันความรักให้กับคนอื่นได้แล้วหรือยัง เราอย่าคิดว่าความรักคือการให้เงินอย่างเดียวการเอาใจใส่คำพูดคำจาในการพูดดีๆการรู้จักไต่ถามอะไรควรไม่ควรการรู้จักดูแลแวดล้อมรอบข้างการใส่ใจเพียงเล็กน้อยเราทำแล้วหรือยังบางทีตัวเราเองก็ยังไม่ได้ทำแต่เราเรียกร้องหาจากคนอื่นเสมอ อันนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเราเรียกร้องหาความยุติธรรมแต่ตัวเราเองยังไม่ได้มีความยุติธรรมในใจเลยแม้แต่น้อยเราจะเรียกว่าเราจะไปแสวงหาจากใครได้ไม่ได้สุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครคนที่เรียกร้องนั่นแหละคือคนที่ทุกข์ที่สุดเพราะคนที่ถูกเรียกร้องจะไม่ทุกข์หรอกเพราะเขาจะให้ก็ได้หรือไม่ให้ก็ได้เขาไม่ทุกข์แต่ไอคนที่รอคอยความหวังในความรักอยู่ไอคนนั้นจะทุกข์เสมอมันทุกข์เพราะอะไรมันทุกข์เพราะมันผิดหวังเวลาไปร้องขอแล้วไม่ได้เมื่อไม่ได้เป็นมันมันไม่เป็นไปตามความพอใจของมันเองมันจึงทุกข์ร้อน เดือดเนื้อร้อนใจในชีวิตของมันนั่นแหละความทุกข์กำลังเข้าจู่โจมในชีวิตมันเพราะมันวางเฉยต่อความรักในความทุกข์แบบนี้ไม่ได้